สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่อง พระเหมาพระบ้านราคาแบ่งปันนะครับพี่นะ นี่ <coughs> วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชม ได้เช่าหาสะสมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นี่นะพี่นะ วันนี้ก็มีพระหลากหลายเลยนี่ ให้พี่ๆได้ชมนะ นี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะพี่นะ นี่อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนะครับ สามารถสแกน QR code ได้ตรงนี้เลยนะพี่นะ ส่วนเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์อันเดียวกันนะครับ สามารถ add เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ 099-236-3998 นะพี่นะ นี่สามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามก็เบอร์ นี้นะครับ นี่ นะวันนี้นี่ก็ มีคัดพระมาให้พี่ๆ FC ได้ชมกันแบบสวยๆนะพี่นะ ในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นี่ ก็มี หลากหลายรายการนะครับ มาเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่ๆ FC นะพี่นะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มชมไล่ชมกันทีละองค์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะ และจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มานะพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ รายการแรกนะ รายการที่1นะพี่นะ นี่เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำนะครับ เป็นพระหลวง ปู่ทวดนะครับ ปั๊มซ้ำนะ นี่นะครับ นี่ดูนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆมีรอยตะไบด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ นี่พระคลาสสิกนะครับ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ รายการที่1นะ รายการนี้700 บาทนะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่2นะเป็นพระเหรียญนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ สีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นสีทองสวยๆแบบนี้นะ รุ่นนี้ครับ สร้างบารมีนะครับ ปี2519นะพี่นะ นี่ นะครับ รายการที่2นะครับ700 บาทนะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ต่อไปรายการที่3นะพี่นะ นี่เป็นพระซุ้มกรอนะครับ เป็นพระซุ้มกรอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะพี่นะ นี่เป็นพระซุ้มกรอนะครับ นี่ เลี่ยมอัดกรอบพร้อมใช้นะพี่นะเลี่ยมอัดกรอบพร้อมใช้นะ นี่รายการที่3นะพี่นะ700 บาทนะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่4นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่ สวยๆนะพี่นะนี่ ดูนะครับสวยๆผิวเก่าๆแบบนี้นะ รายการที่4นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่5นะครับนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับเป็นพระปิดตา เนื้อผงจุ่มรักนะครับเป็นเนื้อผงจุ่มรักหลวงปู่จีนนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อผงหลวงปู่จีนนะครับนี่ นะครับนี่สวยๆเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่5นะครับรายการนี้700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะราคาแบ่งปันนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่6นะพี่นะ รายการที่6โอ้นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่รายการที่6นะพี่นะ รายการที่6นะครับนี่ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมกะไหล่ทองนะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมกะไหล่ทองนะ นี่ สวยๆนะครับ รายการที่6นะรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปนะครับรายการ ที่7นะครับรายการที่7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะ เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะรายการที่7นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับเป็นพระพรหมนะครับเป็นพระพรหม สี่หน้านะครับนี่ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่นะนี่ นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับสวยเดิมๆนะพี่นะสวยเดิมๆนะครับนี่ รายการนี้นะครับนี่ รายการที่8นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9เป็นพระ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับเหรียญหล่อโบราณหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับพิมพ์หน้าเสือนะครับนี่24 กว่านะครับเก่าๆแบบนี้นะ700 บาทนะครับรายการที่9นะ นี่ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะ นี่สวยๆนะครับนี่ นะครับตัวหนังสือคมชัดสวยนะครับที่ระลึกในงานนะ นี่ นี่ อันนี้รายการที่10นะครับ700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับรายการที่11เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์กระหนกข้างนะพี่นะเป็นพิมพ์กระหนกข้างแบบนี้นะครับ นี่ฝังตะกรุดนะครับฝังตะกรุด2ดอกนะพี่นะ นี่ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่11นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะเป็นพระเหรียญ หลวงพ่อแก้วนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะ นี่2459นะครับเหรียญ2459นะ นี่ รายการที่12นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะ ต่อไปรายการที่13นะครับนี่รายการที่13นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะเป็นพระ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆนะพี่นะดูนะครับนี่เก่าๆแบบนี้นะเนื้อว่านนะครับ นี่ครับสอง เก่าๆแบบนี้นะ รายการที่13นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่14นะพี่นะ รายการที่14นะครับเป็น นี่ครับเป็นพระรอดนะพี่นะ เป็นพระรอดนะครับนี่ดูเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อออกโซนเทาๆนะพี่นะ นี่ออกโซนเทาๆนะ นี่ ดูนะครับรายละเอียด คมชัดนะครับหน้าตาคมชัดสวยนะครับองค์นี้ นี่ รายการที่14นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะรายการที่14 700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะเป็นพระเหรียญนะครับพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่โอ้โหองค์นี้สวยเดิมๆดำๆเลยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบนไดอิฐนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับสวยๆดำๆแบบนี้นะ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะ รายการที่15นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ700บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่16นะครับรายการที่16นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะดูเนื้อ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะดูเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการที่16นะ รายการนี้700บาทนะครับ นี่700บาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการ ที่17นะครับ รายการที่17นะ เป็น พระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนี่นะครับดูเนื้อโลหะความเก่านะพี่นะ เนื้อโลหะความเก่าแบบนี้นะพี่นะ รายการที่17นะครับองค์นี้ รายการนี้700บาทนะครับนี่700บาทนะครับ ต่อไปรายการที่18นะพี่นะ รายการที่18นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองแบบนี้นะครับ นี่เป็นหน้ากากทองแบบนี้นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะ รายการที่18นะครับรายการนี้700บาทนะครับ รายการนี้700บาทนะครับ นี่ รายการที่19นะพี่นะรายการที่19นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพ.ศ. 2465นะพี่นะเหรียญ2465นะครับนี่ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะเหรียญห่วงเชื่อมเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เหรียญห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับนี่ ดูนะครับสวยๆแบบนี้นะตัวหนังสือคมชัดนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่19นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ รายการนี้700บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่20นะพี่นะ รายการที่20นะครับ เป็นพระ เนื้อผงหลวงปู่เผือกนะพี่นะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะนี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะ นี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะหลวงปู่เผือกนะครับ นี่เป็นพิมพ์ขุดสระนะพี่นะเป็นพิมพ์ขุดสระแบบนี้นะ รายการที่20นะพี่นะ รายการนี้700บาทนะครับ รายการนี้700บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 21นะพี่นะรายการที่21นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ นี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นแรกนะพี่นะ นี่เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ขอบข้างนี้ครับนี่เรียบๆแบบนี้นะนี่ด้านหลังมีรอยปิ้นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับด้านหน้าถือว่ายังสวยนะครับเหรียญนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ2466นะพี่นะรายการที่21นะ700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะครับ นี่ส่วนพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็อย่าลืม นี่นะครับแคปรูปนะครับแคปรูปหรือ จะบอกรายการหมายเลขรายการนั้นนะพี่นะนี่ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับสามารถสแกน QR code ได้ตรงนี้นะพี่นะ นี่แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะครับ 099-236-3998 นะพี่นะหรือจะเป็นการ แอดไลน์นะครับที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะ 099-236-3998 นะพี่นะสามารถแคปรูปมาแล้วก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมหน้าหลัง ข้างได้นะพี่นะเผื่อ พี่ๆ FC จะได้มีการตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเห็นรูปได้ชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะพี่นะ นี่ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ที่ สแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับตามนี้เลยนะช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่22นะพี่นะ รายการที่22นะครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะเหรียญนี้สวยนะครับ สวยดำๆแบบนี้นะเป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะครับเป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะ เหรียญก็ยังเป็นห่วงเชื่อมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะ นี่ รายการที่22นะครับรายการนี้700 บาทนะ รายการนี้700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่23นะพี่นะ รายการที่23นะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงิน นะนี่ สวยๆนะครับ เนื้อ เก่าๆแบบนี้นะหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะ รายการที่23นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่ 24นะพี่นะ รายการที่24นะครับเป็น เหรียญ เจ้าสัวรุ่นแรกนะพี่นะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญเจ้าสัว นะครับนี่รายการนี้นะสวยๆแบบนี้นะพี่นะ700 บาทนะพี่นะมีรอยจานตรงนี้นะครับนี่ตะแคงจะเห็นนะมีรอยจานนะพี่นะ นี่รายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ นี่เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับเหรียญสายใต้นะพี่นะ เป็นพระเหรียญสายใต้นะครับนี่2480นะ เหรียญ2480นะครับ นี่รายการที่25นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ นี่ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะ รายการที่ตั้งแต่รายการที่26ถึง30นะครับจะเป็นราคาองค์ละ 1,000 บาทนะพี่นะ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้เป็นรายการที่26นะเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ นี่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดเก่าแบบนี้นะ เอา 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้ 1,000 บาทนะครับ นี่รายการที่26นะดูจานนะครับ จานมือนะนี่ รายการที่26 1,000 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่27นะพี่นะ รายการที่27นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่ดูเนื้อหานะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะ นี่ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้นะดูนะนี่ เป็นจ้ำเป็นจ้ำนะเนื้อเป็นจ้ำแบบนี้นะ นี่ เนื้อหามวลสารนะครับนี่ชัดเจนนะพี่นะ นี่ดูเม็ดมวลสารนะครับชัดเจนนะ นี่อันนี้เป็นรายการที่27นะพี่นะรายการนี้ 1,000 บาทนะครับรายการนี้ 1,000 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการ ที่28นะครับเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะรายการที่28นะ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะพี่นะพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่านะครับ นี่ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะ ราคาแบ่งปันนะพี่นะมาในราคาแบ่งปันกันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ 1,000 บาทนะพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับรายการที่28นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่29นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะนี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับสวัสดีพองสกุลนะผู้ทำนะ ผ่องสกุลนะครับนี่ผู้ทำเป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะ นี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะ นี่ รูปหล่อนะครับ เดิมๆนะพี่นะ รายการที่29นะครับรายการนี้ 1,000 บาทนะพี่นะ รายการนี้ 1,000 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่30นะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะ รายการสุดท้ายนะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับมีตอก โค้ดตรงนี้นะนี่ มีตอกโค้ดนะครับนี่ แล้วก็มีโค้ดใต้ฐานนะครับ มีตอกโค้ดใต้ฐานแล้วก็นะ หมายเลขนะพี่นะแล้วก็มีหมายเลขแบบนี้นะครับ109นะพี่นะ นี่ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะรายการที่30นะพี่นะ นี่รายการนี้ 1,000 บาทนะพี่ รายการนี้ 1,000 บาทนะครับนี่ นะ นี่วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด30รายการนะพี่นะ ส่วนพี่ๆท่านใด ชอบรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาตามช่องทางนี้นะพี่นะ สามารถสแกน QR Code หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0992363998 นะครับนี่ หรือจะเป็น แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ 0992363998 นะ นี่ก็อย่าลืมนะครับติดต่อหรือโทรสอบถามกันเข้ามานะพี่นะ ส่วนพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็อย่าลืมแคปมานะครับแคปรูปแล้วก็แอดไลน์มา ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อง่ายกับการตัดสินใจของพี่ๆ FC นะ ก่อนจะ ปิดคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ราคาก็ตามในคลิปเลยนะพี่นะ ครับ ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ